คำเตือนภัยพิบัติ จากพระอริยสงฆ์ของไทย คำเตือนจากปู่อินตาทิพย์ เขาตำแยอายุ 109 ปี ปู่บอกว่า ภัยพิบัติจะเกิดตามหนังสือพุทธทำนายไว้ จะแรงบ้าง หรือเบาบ้าง ขึ้นอยู่กับว่าครูบาอาจารย์ได้ช่วยไว้หรือไม่ เหตุการณ์จะรุนแรงมาก ด้วยเหตุ3อย่าง หรืออย่างใดอย่างหนึ่ง แรก บ้านเมืองจะลุกเป็นไฟ หากละสังขาร ประการที่สอง พายุจะถล่มเมืองไทย และที่อื่นๆ ประการที่สาม น้ำท่วมครั้งใหญ่ที่สุดในโลก หลายๆประเทศจะต้องเกิดเหมือนกัน จะรุนแรงไปเรื่อยๆ ผู้คนจะตายมากเป็นประวัติการณ์ ผู้คนจะเหลือแค่ 30% ของประชากรที่นั้นๆ ปัจจุบันนี้ผู้คนไม่มีศีลธรรม ไม่ละอายแก่บาป เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ไม่ใช่กรรมของใครๆ แต่นี่คือวัฏจักรของโลก บ้านเมืองเจริญขึ้น แต่จิตใจมนุษย์เจริญลง ยิ่งการสมสู่มนุษย์ต่อกันเดี๋ยวนี้ ไม่มีเลือกผัวเลือกเมีย หรือลูกหลาน นี่แหละกาลียุคตามคำทำนาย ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พุทธโคดม เหตุดังกล่าวจะเบาลง และสิ้นสุด ผู้คนที่รอดพ้นจากภัยพิบัติ คือผู้ที่ดำรงชีวิตอยู่ในศีลธรรม กตัญญูต่อบิดามารดา ละอายแก่บาป จงเป็นผู้รู้ในกิเลส และผู้ตื่นจากกิเลส สุดท้ายก็ไกลจากกิเลส ส่วนเส้นทางหลบหนี ปู่บอกว่าผู้คนจะหนีมุ่งหน้าไปทางถนนมิตรภาพ และรถจะติดมาก ผู้คนต่างแย่งกันโกลาหลหน้า และสุดท้ายหางแถวจะหนีไม่รอดนั่นเอง สระบุรีตั้งที่องค์พระที่นั่งสูงๆ ตรงนั้นแผ่นดินจะยุบตัวลง เพราะข้างล่างเป็นบ่อน้ำใต้บาดาล ส่วนถนนที่พอจะรอดก็คือ กระบิน นครราชสีมา นครนายก หรือเส้นทางอื่นๆที่ไม่ใช่มิตรภาพ แต่ส่วนมากผู้คนจะเลือกเส้นทางมิตรภาพมาก เพราะไปได้ทั้งเหนือและอีสาน ขอเตือนไม่จำเป็นจะต้องไปอีสานอย่างเดียวนะคะ ภาคเหนือก็ไปได้ ปู่บอกแล้วเตือนแล้ว จะเชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่บุญของเขา แต่ผู้ที่ปฏิบัติธรรมส่วนมากจะรอด แม่บอกอย่างนี้ มนุษย์จากตัวใหญ่ลงมาถึงตัวเล็ก และกำลังเปลี่ยนแปลงจากเล็กไปหาใหญ่เรื่อยๆ สังเกตจากลูกหลานจะเริ่มสูงใหญ่กว่าพ่อแม่แล้ว และค่อยเป็นค่อยเปลี่ยนไปตลอด พระอริยสงฆ์เตือนภัยพิบัติ พระอริยสงฆ์เตือนภัยพิบัติ เพราะมันจะเกิดก่อนสงครามโลกครั้งที่3ราวๆ1 ปี โยมก็จำเอาไว้เล่นๆก็แล้วกัน ถ้าหากเหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้น ก็จะนึกได้ว่า อ๋อ หลวงพ่อเคยพูดไว้ ท่านกล่าวอย่างติดตลก ในคืนถัดมา เมื่อได้มีโอกาสซักถามกับท่านโดยตรง ท่านได้เล่าเกี่ยวกับรายละเอียดของเรื่องที่จะเกิดขึ้นอย่างชัดเจน มีการระบุถึงบุคคล หรือกลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ด้วย แต่คงจะต้องขอข้ามส่วนนี้ไป เพราะเป็นรายละเอียดปลีกย่อยเกินไป และโดยส่วนตัวแล้ว สนใจในภาพรวมที่จะเกิดขึ้นมากกว่า ถ้าเกิดสงครามโลกแล้ว เราจะทำอย่างไรดีครับ มีคนถามขึ้น ไม่ต้องกลัวหรอกโยม ท่านตอบ แต่แทนที่คำตอบของท่าน จะทำให้หายกลัว สำหรับข้าพเจ้าแล้ว กลับตะลึงหนักเข้าไปอีก เพราะท่านได้พูดต่อว่า ไม่รู้ว่าพวกเราจะอยู่ทันดูสงครามโลกครั้งที่3หรือเปล่า หลายคนอาจดีใจว่า สงครามโลกอาจจะใช้เวลาอีกนาน กว่าจะเกิดขึ้น ซึ่งตัวเองก็คงตายไปเสียก่อน อะไรทำนองนั้น แต่ในความคิดของข้าพเจ้า คนเราอาจมีสิทธิ์ตาย จากภัยพิบัติอย่างอื่นได้ก่อนเกิดสงคราม ซึ่งหลังจากนั้น หลวงพ่อได้เล่าต่อไปว่า การใช้น้ำมันอย่างสิ้นเปลือง จะทำให้ธาตุต่างๆที่ประกอบขึ้น เป็นโลก แปรปรวนในแกนกลางของโลก ซึ่งเอียงอยู่ประมาณ 23 องศาครึ่ง จะมีมโนธาตุมากขึ้น คือมันจะกวง และเบาขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดมันจะพลิกตัวอย่างกระทันหัน หลวงพ่อทำมือให้ดู ทำให้เกิดภัยพิบัติอย่างรุนแรงแก่มนุษย์ทั้งหลาย คว้างไปทั่ว บ้างหาที่เกาะแต่ไม่อยู่ คนที่จะรอดได้ ก็คือคนที่สามารถตัดจิตใจ ออกจากร่างกายที่เจ็บปวดได้เท่านั้น ท่านยกตัวอย่างคนที่ถูกผ่าตัดแล้วไม่เจ็บ และท่านยังบอกว่า การทดลองนิวเคลียร์ของฝรั่งเศส จะทำให้เหตุการณ์นั้นเกิดเร็วยิ่งขึ้น สำหรับสงครามโลกครั้งที่3นั้น ท่านบอกว่าอาวุธนิวเคลียร์ จะไม่น่ากลัวเท่าอาวุธแสง ซึ่งขณะนี้นักวิทยาศาสตร์สหรัฐ ที่ได้รับรางวัลโนเบล ในปีคริสตศักราช 1995 ได้ค้นพบอนุภาคที่เป็นต้นกำเนิดของอาวุธแสงแล้ว เพียงแต่เขายังไม่รู้ว่า มันสามารถนำมาใช้เป็นอาวุธได้เท่านั้นเอง ซึ่งอนุภาคตัวนี้ หลวงพ่อท่านบอกว่า เป็นตัวที่ทำให้แรงชนิดที่6พระพุทธเจ้าบอกไว้ว่าแรงมี7ชนิด ซึ่งสามารถทะลุทะลวงผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ ตัวอนุภาคนี้เอง ที่เป็นตัวเดียวกับที่หลวงพ่อเรียกว่า เส้นแสง ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของจักรวาล ท่านยังให้ข้อสังเกตว่า1 ปีก่อนเกิดสงครามโลก คนสามารถขึ้นไปสร้างบ้านเรือนอยู่บนอวกาศ และสามารถทำกลางคืนให้เป็นกลางวันได้ การทำลายล้างนั้นจะใช้อาวุธแสงยิงมาจากอวกาศ ไล่ยิงกันเป็นแนวไปสิ้นสุดที่พีระมิด บรรยากาศหลังจากที่หลวงพ่อพูดจบ มันเงียบอย่างบอกไม่ถูก จนหลวงพ่อต้องถามขึ้นว่า ใครอยากการเหล่านี้ภัยธรรมชาติเกิดขึ้นบ้าง ถ้าไม่อยากให้เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้น ก็ต้องเลิกใช้น้ำมันกันให้หมดจะทำได้ไหมล่ะ ไม่มีใครตอบท่านเลย สิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่ง คือสัญญาณเวลาที่เกิดเหตุการณ์เหล่านั้น ซึ่งพอสรุปได้ว่า ก่อนเกิดสงครามโลก1 ปี ถึง1 ปีครึ่ง จะมีเหตุการณ์เหล่านี้เป็นสัญญาณคือ ในไทยพระจะถูกยึดเงิน ในระดับโลกจะมีการสร้างบ้านเดินบนอวกาศ แต่ภัยพิบัติทางธรรมชาติจะเกิดขึ้นก่อนหน้านั้น ซึ่งมีทางเป็นไปได้โดยตรรกะว่า เมื่อเกิดภัยธรรมชาติจะเกิดความแรง ซึ่งจะเป็นเหตุให้เกิดความขัดแย้งต่างๆ อันจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามขึ้นมาได้ แต่ที่สำคัญก็คือ ระยะเวลาเหลืออีกเท่าไหร่ เดือนสิงหาคมไม่ใช่หรือไม่ หลวงพ่อท่านบอกว่าระบุไม่ได้ขนาดนั้น ผมจึงต้องถามท่านใหม่ว่า อีกประมาณ 4-5 ปีข้างหน้านี้ใช่ไหมครับ ท่านตอบว่าประมาณนั้น เช้าวันรุ่งขึ้น หลังการฝึกในช่วงเช้ามืดจบลง หลวงพ่อท่านได้บอกเคล็ดลับของการฝึกสมาธิหมุน ให้แก่ผู้อบรมที่ยังเหลืออยู่ จากนั้นท่านก็ให้พรและกล่าวลากับทุกคน ข้าพเจ้าจากวัดของหลวงพ่อมา หลังจากทานข้าวเช้าเสร็จ ทางนั้นสงบเงียบเหลือเกิน แต่ในจิตใจของข้าพเจ้าล่ะ ข้าพเจ้าเองไม่รู้สึกตื่นกลัวมากนัก ถ้าหากเหตุการณ์ต่างๆจะเกิดขึ้นจริง อาจเป็นเพราะข้าพเจ้าเอง ก็มีภาพเหล่านั้นอยู่บ้างแล้ว แต่ไม่คิดว่ามันจะร้ายแรง และรวดเร็วอย่างที่หลวงพ่อท่านบอก โดยส่วนตัวของข้าพเจ้า ปัดนี้ได้พบคำตอบแล้วว่า ทำไมความรู้สึกก่อนมาที่วัดนี้ของข้าพเจ้า จึงเป็นต้องไปมากกว่าควรไป สิ่งที่ข้าพเจ้าได้รับรู้นั้น มันทำให้คลายความยินดีในเรื่องของความสำเร็จทางการงาน ที่เพิ่งได้รับหมาดๆลงอย่างหมดสิ้น สิ่งที่ข้าพเจ้านึกออกตอนนั้นก็คือ ต่อไปนี้เราจะประมาทไม่ได้แล้ว